เอา เล่นจิ้มดีกว่า
เอ๊ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาเล่นเหยียบลูกโป่งนะ เคยเล่นไหม
ไม่เคยค่ะให้มันนะ เอา
อ๋ออันนี้
แบบ
อันนี้เราเราไม้ไม่จิ้มค่ะลูก เราจะใส่ตรงนี้ เดี๋ยวคุณแม่อ่ะสีแดงหนึ่งอันสี เหลืองหนึ่งอัน อ่ะ มาหนูยิ้มหนูยิ้มหนูแย้มเท้ามา หนูยิ้มหนูยิ้มเลยค่ะ เท้ามายกเท้ามา อ้าว อ่ะ อ่ะยิ้มมา ยิ้มยกเท้ามาก่อนข้างนี้ มันอยู่ข้างหลังนะ นี่เห็นไหมมีข้างหลังนะ อุ้ยอุ้ย มีตุ่ม มีลูกโป่งข้างหลังด้วย มีลูกโป่งข้างหลังด้วย
ไม่ถึงด้วย
ยิ้มมา ต่อไปนะ เดี๋ยวคุณแม่จะแม่คุณแม่จะเป่านกหวีดปี๊ดแล้วให้หนูยิ้มหนูแย้ม หนูยิ้มไปไล่เหยียบลูกโป่งข้างหลังหนูแย้ม หนูแย้มก็ไปไล่เหยียบลูกโป่งข้างหลังหนูยิ้มนะ ใครแตกคนนั้นแพ้ ใครไม่แตกใครเหลือลูกโป่งคนนั้นชนะ ให้เหยียบให้แตกทั้งสองอัน และห้ามวิ่งหนีที่อื่นนะ ให้อยู่บริเวณในนี้ก็พอนะ โอเคไหม เดี๋ยวกันนะ เริ่มค่ะ หนูยิ้มหนูแย้มเล่นเหยียบลูกโป่งกันนะคะ เร็วเร็ว เร็ว เหยียบสิเหยียบสิต้องเหยียบให้แตกสิ อึ๊บ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหมได้ไหม แล้วมันจะได้ไหมคะ หนูยิ้มหนูแย้มเพิ่งเล่นเพิ่งเล่นเป็นครั้งแรกนะคะ ดูซิว่าจะได้หรือเปล่า
มันเหยียบลูกโป่งไม่ได้เลยจ้ะ
ไม่ใช่ หนูแย้มต้องไปเหยียบของหนูยิ้มนะ หนูยิ้มก็ต้องไปเหยียบของหนูแย้มค่ะ สลับกันเหยียบค่ะ <laughs> ระวังระวังนะ นี่ไม่ดึงหลังกันนะ ลูกไม่ดึงหลังกันนะ ระวังหกล้มด้วย คุณแม่เป็นห่วงเรื่องนี้นะคะ นาน ตั้งใจเย็นค่ะลูก ตั้งใจเย็น <laughs> จะได้ไหมคะ อึ๊บ นานเอาลุกขึ้นมาถ้าล้มต้องลุกขึ้นใหม่ค่ะลูก ยิ้มเย็บ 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 เย็บ เย็บสิ แตกให้มันแตกๆนะ
เหยียบไม่ได้
ยิ้มลุกขึ้น ยิ้มลุกขึ้น แตกไหม
ไม่เจ็บ
อ่ะลุกขึ้น เหนื่อยแล้วนะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่อยากเล่นนี้ก็ให้ยืนเฉยๆแล้วให้หนูยิ้มเหยียบหนูแย้มหนูแย้มก็เหยียบหนูยิ้มเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันเหยียบโอเคไหมคะ อ่ะหนูยิ้มหันหลังให้หนูแย้มก่อน อ่ะ อ่ะ อึ๊บ อ่ะยืนเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนกันเหยียบ เหยียบให้แตกเลยนะ
หนูแย้ม
อ๋อของหนูแย้มแตกเองหนูแย้มเป็นคนเหยียบแต่หนูแย้มแตกเองนะคะ
แต่หนูแย้มนั่งนะคะไม่ต้องไป
อ่า เออลองนั่งสิเอาไหมกฎกติกาใหม่อึ๊บ แตกไหม อึ๊บ จะแตกแล้วมันเหนียวไว้หรือเปล่า
เหนียวเหนียว
ได้ไหมได้ไหม
วันนี้มันเหนียวเกิน
อ่าหนูยิ้มหนูยิ้มก็ยืนให้หนูแย้มเหยียบสิหนูยิ้มทำไม่ได้ก็ยืนเฉยๆให้หนูแย้มเหยียบ
ให้หนูเหยียบนั่ง
อ่ะนะ หนูแย้มเอาของหนูแย้มมาสินะหนูยิ้มมาหนูยิ้มมา
สีนี้ตอนสีส้ม
อึ๊บ มาเร็วหนูแย้มหนูยิ้มถ้าไม่เหยียบหมดแล้วนะ ถ้าเหยียบหมดแล้วนะยืนตรงนี้ยืนดีๆยืนแล้วมาอ่ะยืน อึ๊บ จับแม่ไว้จับแม่ไว้ หนึ่งสองสามแรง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  จับสองมือจับสองมืออ่ะแล้วเหยียบแรงๆสองเท้าเลย อึ๊บ เอาตูดนั่งไว้ เอาตูดนั่งหนึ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 ่ง ได้ไหมเดี๋ยวทำไมมันไม่แตกแล้วลูกหนึ่งสองสาม มาอ่ะหนูยิ้มหนีเดี๋ยวจะ ได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะตูดตูดตูดนะยิ้มหนีนะหนูยิ้มหนียิ้มหนีกันลูก แตกแล้ว
แม่หัวใจก่อน
นี่ก็สนุกสนานกันไปนะคะก็ไม่มีใครแตกนะคะตามกติกาเดิมแต่มีพลิกแพลงคือสุดท้ายให้คุณแม่มาจับแล้วให้หนูยิ้มหนูแย้มนั่งก็แตกเลยใช่ไหมบ๊ายบายค่ะ
เอ็ดจุดค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ